เปิดประตูเข้ารถเฮ้ยเฮเวสียงอะไรเอา่นจะเไงเนี่ยพวกเราต้องวางแผนนะเรา้วีบเราไปวางแผนที่จาหากันถกปะเอาล่ะนะเอาวันนี้เราจะชีาลขัเอล้างแค้นทุกคนใช ทำอะไรกับพวกเราไเยอะเลยนะั่น,ปนเป็นตัวเล็กยิงมาเลย Uh, oh, my like you, you know, in that. Bob, the oh, okay, the double. That look could kill. They are so hard to find all the weaknesses inside, but it's gonna spill. Can we take a minute? You're the mighty dude, do this, but วันนี้เราวางแผนอะไรกนดีฮะวันนี้ทำอะไรกนดีนันคือบินดิพวกเรจี้ขบกันดีกว่านายไงโอ้ใช่เราววแลี้พวกเราขโมยเงินองนักบินเลยอดีนะนักสดีใช่เราแล้วแผนการรดีไห

ยิงมันเด็ดไปกันต่อเฮ้ยิงมอนยิงมันกิงอนโอ้สวยงามไปกันต่อไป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 ไขึ้นไปได้ Chịp, chịp vào đâu Cái gì <laughs> <lên ba> <laughs> <Đang là Yubin. cười> <Đôi>, đi vào đâu leo đi vào đâu Bơi